สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพช่องโชคดีดอนยูทูบนำสาระดีๆสู่ท่านผู้ชมครับ วันนี้ประชุมคณะรัฐมนตรีครับ สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ สิ่งที่ชาวนารอคอยก็คือ โครงการช่วยชาวนา ไร่ละพันครับค่าเกี่ยวข้าว หรือว่าค่าบริหารจัดการและพัฒนาผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าว นะครับ ชาวนาก็หวังว่าจะมีการเสนอเข้าที่ประชุมครม.นะครับ แล้วครม.อนุมัติแล้วก็จะได้กำหนดวันจ่ายต่อไป นะครับ แต่ปรากฏว่าเรื่องนี้ สี่ พฤศจิกายนยังไม่มีการเสนอเข้าที่ประชุมครม.เพื่อพิจารณานะครับ เพราะนั้นช่วยชาวนาค่าเกี่ยวข้าวไร่ละพันก็ยังรอคอยต่อไปนะครับ จนกว่าจะมีการเสนอเข้าที่ประชุมครม.ลุ้นอังคารหน้าต่อไปครับ ในขณะที่ข่าวชาวนาครับ พรุ่งนี้ ห้า พฤศจิกายน หกสี่ จะมีการประชุมคณะกรรมการกำหนดราคาเกณฑ์กลางอ้างอิง เพื่อประชุมเพื่อกำหนดราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงข้าวสามงวดซ้อนๆเลยนะครับ ถ้ากำหนดราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงแล้วก็จะได้คำนวณส่วนต่างออกมา เพื่อจ่ายส่วนต่างแก่เกษตรกรชาวนาผู้ลงทะเบียนปลูกข้าวนะครับ งวดสองงวดสามงวดสี่นะครับ งวดสองก็คือผู้ระบุวันเกี่ยวข้าว สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ดตุลาหกสี่นะครับ สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ดตุลาหกสี่งวดสองครับ งวดสาม ยี่สิบสองตุลาถึงยี่สิบแปดตุลาหกสี่ ยี่สิบสองตุลาถึงยี่สิบแปดตุลาหกสี่ อ่าผู้ระบุวันเกี่ยวข้าวอยู่ในงวดสาม ส่วนงวดสี่ผู้ระบุวันเกี่ยวข้าว ยี่สิบเก้าตุลาถึง สี่พฤศจิกายนนะครับพรุ่งนี้ห้าพฤศจิกายน คาดว่านะครับจะมีการเคาะราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงสามงวด ประชุมเคาะราคาแล้วประกาศเลย หรือเปล่าในวันที่ห้าพฤศจิกาช่วงเย็นๆจะมีข่าวมาให้ท่านผู้ชมทางบ้านติดตามอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าถ้าเขาประชุมและเคาะราคาแล้วแล้วก็ประกาศช่วงเย็นช่วงบ่าย ช่วงค่ำของวันที่ห้าพฤศจิกายนเลยนั่นหมายความว่างวดที่ประกาศนี้จะได้เงินภายใน สัปดาห์หน้าประมาณไม่เกินวันที่เก้า นะครับเพราะว่าถ้าประกาศราคาเกณฑ์กลางเองห้าพฤศจิกายนเลยนี่ก็นับไปอีกไม่เกินสามวันทำการเขาก็จะจ่ายประกาศวันที่ห้าปุ๊บสมมุตินะครับอันนี้สมมุติถ้าประกาศวันที่ห้า ก็วันที่หกวันที่เจ็ดเป็นเสาร์อาทิตย์ไม่นับ ก็ไปนับวันทำการ หลังประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงวันที่หนึ่งก็คือหลังประกาศวันที่หนึ่งก็คือวันทำการนะครับก็คือวันที่แปดอ๋อวันที่สองก็คือเก้าวันที่สิบครับถ้าประกาศถ้าประกาศได้ในวันพรุ่งนี้ก็ จ่ายภายในไม่เกินวันที่สิบอันนั้นว่าไปตามหลักเกณฑ์ก่อนนะครับส่วนจะจ่ายจริงได้ภายในไม่ไม่เกินวันที่สิบจริงหรือเปล่านั้นติดตามข่าวอีกครั้งครับทุกอย่างมีแต่หลักเกณฑ์ตอนนี้แต่ข่าวจริงยังไม่ได้ถูกประกาศออกมาอย่างเป็นทางการจากภาครัฐ นะครับเพราะฉะนั้นก่อนที่จะถูกประกาศออกมาอย่างเป็นทางการจากภาครัฐก็ต้องถึงวันที่ห้าซะก่อนก็คือวันพรุ่งนี้นะครับจะมีการประชุมเคาะราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงครับอันนี้ก็คือสิ่งที่นำมาเล่า ให้กับท่านผู้ชมทางบ้านฟังครับใครที่อยู่งวดสอง สาม สี่ก็รอลุ้นรอฟังว่าพรุ่งนี้ จะ ได้เงินส่วนต่างแต่ละชนิดข้าวที่ท่านปลูกมากมายขนาดไหนเราจะนำข้อมูลมาเล่าให้ฟังครับสำหรับคลิปนี้นำเสนอไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ